เพื่อนๆใครผ่านมาทางแม่ร้อยไร่นะครับ ร้านกาแฟแนะนำครับ สิงห์กาแฟนะครับโอ้บรรยากาศดีมากนะครับ ใครชอบบรรยากาศนั่งชิลใช่เลยครับร้านนี้ สิงห์กาแฟไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ